สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพามาทำขนมเทียนฟักทอง แบบใช้พิมพ์ลายจีนกดทำออกมาแล้วเป็นลายสวยงามดีมีความหมายแบบนี้เลยค่ะ ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วต้องจัดนะคะ สูตรเนี้ยแป้งเหนียวนุ่มข้ามวัน สูตรไส้อร่อยมากทำกินทำขายได้เลยค่ะ ใครห่อใบตองไม่เป็นไม่ถนัดต้องจัดเลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เรานำถั่วเขียวซี่มาล้างทำความสะอาดสัก 2-3 น้ำให้น้ำใสสะอาดดีก่อนค่ะ พอเราล้างน้ำจนถั่วสะอาดได้ที่ดีแล้ว ให้เราเปิดน้ำใส่ให้ท่วมถั่วดีเลยค่ะ พอท่วมถั่วดีแล้วแช่ต่ออีก 4-5 ชั่วโมงให้ถั่วนิ่มดีก่อนนะคะ พอเราแช่ถั่วของเราครบเวลา 4 ชั่วโมงได้แล้วนะคะ เทน้ำทิ้งค่ะ แล้วล้างอีกสัก 2-3 น้ำให้น้ำใสสะอาดดีเลยค่ะ ถั่วของเราจะได้ไม่เหม็นเขียวนะคะ ก็เทถั่วของเราใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ แล้วให้เราตั้งหม้อซึ้ง พอน้ำร้อนน้ำเดือดได้ที่ดีนำผ้าขาวบาง ชุบน้ำบิดหมาดรองลงไป แล้วก็นำถั่วที่พักสะเด็ดน้ำไว้ เทใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เกลี่ยออกให้ทั่วดี ชายผ้าขาวบางที่เหลือ ปิดคลุมไว้ค่ะ ปิดฝาซึ้งนึ่งต่ออีก 30-40 นาที หรือจนกว่าถั่วของเราจะสุกนุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ พอเรานึ่งถั่วของเราครบเวลา 30 นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ นี่ถั่วก็สุกนุ่มได้ที่ดีแล้วค่ะ ให้เราปิดเตาแล้วก็นำถั่วไปบดไปตำให้ละเอียดได้ที่ดีเลยนะคะ แล้วให้เราเตรียมถุงร้อนถุงแกงนะคะ สวมสากหินไปจะได้หนักๆ แล้วตำถั่วของเราให้ละเอียดได้ที่ตามที่ต้องการเลยนะคะ ใครมีเครื่องบดเครื่องปั่นใช้ได้เลยค่ะ พอเราตำจนถั่วของเราละเอียดได้ที่ตามต้องการแบบนี้แล้ว ก็นำไปผัดเป็นไส้ขนมของเราได้เลยนะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอยค่ะ เจียวให้หอมแดง สุกเหลืองหอมได้ที่ดีก่อนนะคะ พอเราเจียวจนหอมแดงของเราสุก หอมเหลืองได้ที่ดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือป่น คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ พอเราคนจนเกลือจนน้ำตาลละลายดีแล้ว ให้เรานำถั่วที่บดไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็ผัดต่อจนถั่วของเราแห้งแล้วก็เหนียวได้ที่ดีเลยนะคะ พอเราผัดจนไส้ขนมของเราแห้งได้ที่ดีแบบนี้แล้ว ให้เราใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ พริกไทยป่นเราจะใส่ทีหลังนะคะ ผัดให้เข้ากันดีอีกทีนึงค่ะ ความเค็มแล้วก็ความเผ็ดของพริกไทย ปรับเพิ่มลดตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบเค็มมากเค็มน้อย เผ็ดพริกไทยมากน้อย ใส่ไปตามชอบได้เลยค่ะ พอเราผัดจนทุกอย่างเข้ากันได้ที่ดีแบบนี้แล้ว ให้เราปิดเตา นำไปเทใส่ชามพักไว้ให้อุ่นสักหน่อย เดี๋ยวเราค่อยมาปั้นเป็นก้อนเตรียมไว้กันนะคะ พอไส้ขนมของเราเริ่มเย็นตัวดีแล้วนะคะ นวดอีกทีนึงให้เนียนเข้ากันดีค่ะ แล้วให้เราหยิบไส้ขึ้นมาค่ะ ปั้นคลึงเป็นลูกกลมๆ ใส่ถาดพักไว้ค่ะ ให้เรานำฟักทองที่นึ่งหรือต้มให้สุกนิ่มดีแล้ว มาบดให้ละเอียดนะคะ บดตอนที่ยังร้อนๆจะละเอียดง่ายละเอียดไวค่ะ พอเราบดจนฟักทองของเราละเอียดได้ที่ดีแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวแป้งขนมของเรากันต่อเลยนะคะ เตรียมชามผสมใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทราย คนให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว ให้เราใส่กะทิลงไปค่ะ ใครไม่อยากใส่กะทิให้ใส่น้ำเปล่าแทนได้เลยนะคะ ตามด้วยฟักทองที่เราบดไว้ค่ะ แล้วก็ นวดขยำทุกอย่างให้เนียนเข้ากันดีเลยนะคะ พอเรานวดจนแป้งของเราเนียนได้ที่ดี จนปั้นได้แบบนี้แล้วนะคะ ไม่แห้งแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปค่ะ ก็นำไปห่อไส้ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ แล้วให้เราเตรียมแป้งข้าวเหนียวที่จะใช้คลุกขนมของเราค่ะ หยิบแป้งขึ้นมาค่ะ คลี่ออกแล้วก็ ใส่ไส้วางลงไป ห่อหุ้มแป้ง ให้อยู่ดีแล้วก็คลึงเบาๆให้ผิวเรียบเนียนสวยดีนะคะ พอผิวเรียบเนียนสวยดีแบบนี้แล้ว ให้นำไปคลุกแป้งข้าวเหนียวค่ะ เคลือบแป้งข้าวเหนียวไว้บางๆแบบนี้นะคะ เตรียมตัดใบตองมาค่ะ วางเรียงลงไปแล้วก็นำน้ำมันถั่วเหลือง มา ทาบางๆให้ทั่วดีนะคะ เราทาน้ำมันบนใบตอง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำขนมที่เรา ห่อปั้นแป้งไว้มาวางเรียงใส่ลงไปข้างบนค่ะ แล้วให้เราเตรียมพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์ที่จะใช้กดนะคะ วันนี้แพรวใช้ ลายจีนค่ะ ขนาด50กรัมนะคะ นำพิมพ์ สวมลงไปแล้วก็ กดให้แน่นค่ะ แล้วก็ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ พอเราตั้งหม้อซึ้งจนน้ำร้อนน้ำเดือดได้ที่ดียกขึ้นนึ่งค่ะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่ออีก 25-30 นาที หรือจนกว่าแป้งขนมของเราจะสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ ด้วยไฟกลางค่ะ พอเรานึ่งขนมของเราครบเวลา 20 นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ นี่ขนมของเราก็สุกใสได้ที่ดีแล้วค่ะ ส่งกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ สีสันสวยงามน่าทานสุดๆเลยค่ะ แถมยังมีลายจีนสีสวยแบบนี้ สวยดีมีความหมายด้วยนะคะ ปิดเตายกลง พักไว้ให้เย็นสักหน่อยนึงก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนื้อขนมแล้วก็ไส้ในขนมของเรากันนะคะ เวลาเราจะขาย แพรวใส่กล่องพลาสติก 4 ช่องแบบนี้ค่ะ TL38 นะคะ แกะใบตองออกแล้วก็ วางขนมของเราใส่ลงไปได้เลยค่ะ นี่ก็จะได้ 4 ชิ้นแบบนี้ติดกล่องค่ะเรียบร้อย พร้อมขายได้เลยนะคะ กล่อง 4 ชิ้นแบบนี้ขายชิ้นละ 10 บาท กล่องละ 40 บาท ยังไงก็ขายได้ขายดีมีกำไรค่ะ นี่เป็นลายจีนสวยงาม ดีแบบนี้เลยค่ะ นี่ ไส้ แป้งเหนียวนุ่ม ไส้อร่อยมาก เค็มนิดๆ หอมพริกไทย เวลาทานทุกอย่างคู่กันเข้ากันเข้ากัน อร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ใครห่อใบตองไม่เป็น ไม่ถนัดต้องจัดเลยค่ะ ทำง่ายสะดวกสบาย ขนมเทียนฟักทอง สวยงามดีมีความหมายด้วยนะคะ ใกล้ถึงตรุษจีนแล้วต้องจัดค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ